รายการพบสถาปนิกผมวิชัยจิตเสรี เราอยู่ในซีรีส์เรื่องการซ่อมแซมบ้านหลังน้ำท่วมอยู่นะฮะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ผนังผนังเนี่ยมันก็ซีเรียสเหมือนกันนะฮะมันก็แบ่งเป็นสามประเภทใหญ่ๆนะฮะอย่างแรกเลยผนังไม้ส่วนใหญ่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นผนังไม้นะฮะเป็นบ้านไม้พวกนี้เนี่ยน้ำก็จะมีขึ้นมีลงนะฮะช่วงช่วงที่โดนโดนน้ำหรืออยู่ในน้ำตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่น้ำเนี่ยจะทำอะไรไม้ไม่ค่อยได้นะฮะไม้นี่จะจะค่อนข้าง สมบูรณ์นะฮะเพียงแต่ว่าปล่อยให้แห้งนะฮะแล้วก็รอสักสักอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะฮะแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ทาสีเข้าไปใหม่แต่อย่าทาพวกแลกเกอร์หรือสีน้ำมันนะฮะเพราะพวกนี้เนี่ยจะทำให้ไอ้น้ำต่างๆเนี่ยระเหยออกมาไม่ได้นะฮะแล้วมันจะผุด้านใน นะฮะอย่างที่สองก็พวกก่ออิฐผนังก่ออิฐทั้งหลายเนี่ยตัวนี้เนี่ยก่ออิฐก็ก็ก็ไม่ยากแต่ต้องทิ้งไว้นานหน่อยเพราะข้างในมันจะมีมีความหนาเยอะนะฮะพวกคราบพวกตู้เตอร์เนี่ยต้องเอาออกให้หมดนะฮะแล้วทำความสะอาด ทิ้งไว้สักหนึ่งหนึ่งเดือนถึงสองเดือนเลยก็ได้นะฮะแล้วก็ทาสีกันความชื้นก่อน นะฮะแล้วค่อยถึงทาสีปกติเข้าไป นะฮะส่วนที่ที่สามเนี่ยก็จะเป็นผนังยิบซ้ำ ผนังยิบซ้ำเนี่ยโดนน้ำไม่ค่อยได้นะฮะถ้าทิ้งไว้สัก สี่ห้า วันเนี่ยมันจะยุ่ยหมดเลยนะฮะก็ท่านผู้ชมลองดูแล้วกันนะฮะว่าบ้านเนี่ยลองเช็คดูว่ามีปัญหามากไหม ถ้ามีปัญหามากเนี่ยผมแนะนำให้รื้อทิ้งนะฮะเหลือแต่โครงไว้ นะฮะ โครงก็จะมีโครงโลหะกับโครงไม้นะฮะถ้าโครงโลหะไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าโครงไม้เนี่ยต้องทิ้งไว้นานหน่อยนะฮะเพราะไม้เนี่ยมันชื้นแล้วเนี่ยมันจะหายชื้นยากหน่อยนะฮะแล้วถึงจะบุแผ่นใหม่เข้าไป นะฮะท่านก็จะได้บ้านที่สวยงามเหมือนเดิมแล้วก็ทาสีทับนะฮะโอเคฮะ รายการนี้มันก็เกี่ยวกับซีรีส์เกี่ยวกับซ่อมแซมบ้านหลังน้ำท่วมนะท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ตลอดอันนี้ฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันในซีรีส์ใหม่ครับ